ว่าคนใกล้ชิดที่จะถูกออกหมายจับ แล้วก็เป็นอย่างนั้นเมื่อวานนี้ตำรวจไปสอขอศาลนครปฐมออกหมายจับ อดีตสามีของแอม ซึ่งเป็นผู้ต้องหาในคดีฆ่าโดยไตร่ตรองไว้ก่อนโดยการวางยา พันตำรวจโทวิทูล เป็นรองผู้กำกับสอบสวนโรงพักสวนผึ้งอดีตสามี เดิมเนี่ยเป็นรองผู้กำกับสอบสวนที่โรงพักบ้านโป่งด้วย
ใช่ค่ะ
ในจุดที่ก้อยเสียชีวิตที่ท่าน้ำบ้านโป่ง
ค่ะ
พอหลังเกิดเรื่องก็ถูกโยกย้ายไปสวนผึ้งแล้วก็ย้ายเข้ามาประจำที่ศูนย์และสุดท้ายล่าสุดหลังจากมีหมายจับเมื่อวานดูเหมือนจะเป็นการสั่งให้ออกจากราชการไว้ก่อนใช่ไหมน้องไบร์ท
ใช่ค่ะ เห็นว่าเบื้องต้นผบตรมีคำสั่งให้ออกจากราชการไว้ก่อนนะคะ
หมายจับตามที่รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติสุรเชษฐ์หักพานบอกก็ต้องถือว่าอย่างนี้ข้อที่หนึ่งร่วมกันยักยอกทรัพย์ ข้อที่สองร่วมกันฉ้อโกงทรัพย์และข้อหาที่สาม
ร่วมกันปลอมแปลงเอกสารค่ะ
ท่านผู้ชมอาจจะบอกว่าเอ๊ะอะไรปลอมแปลงเอกสาร ทะเบียนปลอมน้องไบรท์ทะเบียนรถปลอมนี่แหละคือยอมปลอมแปลงเอกสาร
ค่ะ
รายงานข่าวระบุนะครับว่าหมายจับที่ตำรวจพนักงานสอบสวนส่งศาลเพื่อขอหมายจับและศาลอนุมัติ พันตำรวจโทวิทูลอายุสามสิบเก้าปี ข้อสำคัญก็คือสิบสองมีนาคมหลังจากนายแด้เสียชีวิตที่อุดรธานีจำได้ใช่ไหมท่านผู้ชม นายแด้ที่อุดรธานี เสียชีวิตปริศนา หลักฐานก็คือแอมสรารัตน์โทรศัพท์มาหาพันตำรวจโทวิทูลซึ่งรับว่า หย่ากันแต่ยังใช้ชีวิตสามีภรรยาปกติ โทรศัพท์มาหาพันตำรวจโทวิทูลโดยบอกว่าแด้ ผู้ดูแลธุรกิจเงินกู้สายอีสานเสียชีวิตเป็นลมหมดสติกระทันหัน การเก็บเงินลูกหนี้ที่อุดรธานีหยุดชะงักลำพังแอมไม่สามารถเรียกเก็บเงินกู้จากลูกหนี้
ก็เลยชวนรองผู้กำกับพันตำรวจโทวิทูลคนนี้ให้ไปช่วยเก็บดอกเบี้ยเงินกู้ที่อุดรธานีค่ะ
และเป็นเหตุให้พันตำรวจโทวิทูลเดินทางไปอุดรตามคำขอของแอมและขับรถเชฟโรเลตแคปติว่าสีขาวของนายแด้ด้วย
กลับมาที่กทมเสร็จแล้วก็เอารถไปจำนำในพื้นที่นครปฐมค่ะ
เอารถแด้ไปจำนำที่นครปฐมอันนี้ข้อที่หนึ่ง ข้อต่อมา การนำรถสวนทะเบียนมาใช้ของอดีตรองผู้กำกับโรงพักบ้านโป่งเนี่ยน้องไบร์ท
มีหลักฐานชัดเจนว่าหลังเกิดเหตุแอมวางยาคุณก้อยเสียชีวิตที่ท่าน้ำอำเภอบ้านโป่งราชบุรี สิบสี่ เมษาแล้ว
อืม
พันตำรวจโทวิทูลขับรถไปกับแอมไปที่จังหวัดสุโขทัยซึ่งเป็นภูมิลำเนาของพันตำรวจโทวิทูล
โดย
ใช้รถ ฟอร์จูเนอร์ สีขาวสวมทะเบียนปลอมค่ะ
และหลังจากกลับจากสุโขทัยไปกับแอมเนี่ย
ไปกับแอมต่อที่หัวหินแล้วก็ชะอำโดยใช้รถสวมทะเบียนปลอมเช่นเดียวกัน
ท่านผู้ชม นี่ถ้าเราย้อนกลับไปที่รองโจ๊กสุรเชษฐ์เคยบอก ทำลำพังไม่ได้หรอก
ค่ะ
ต้องมีคนใกล้ชิดให้คำแนะนำว่าจะมีวิธีสร้างสถานที่สร้างเหตุการณ์ยังไงหลังเกิดเหตุว่าต้องไปปรากฏตัวที่ไหนต้องไปปรากฏตัวยังไงอันนี้เป็นทิศทางที่รองโจ๊กเชื่ออย่างนั้น แล้วข้อที่สามหลังก่อเหตุวางยาลูกแชร์กับเหยื่อที่ทำธุรกิจสีเทา แอมมักจะกลับไปอยู่ที่บ้านที่นครปฐมโดย
พันตำรวจโทวิทูลก็อาศัยอยู่ในบ้านเดียวกันนั่นแหละค่ะ
เพราะฉะนั้นประเด็นว่ามีส่วนร่วมในการวางยาฆ่าคนหรือไม่เนี่ย
อันนี้อยู่ในระหว่างการตรวจสอบนะคะ
แล้วข้อที่สี่เรื่องเงินกู้
พันตำรวจโทวิทูลไปกู้เงินสหกรณ์ตำรวจมาหนึ่งล้านส่วนหนึ่งให้แอมเอาไปปล่อยกู้ต่อเนื่องจากเงินเดือนไม่พอใช้ หลังจากนั้นเนี่ยมันก็เลยมีเส้นทางการเงินค่ะการโอนเข้าโอนออกจำนวนหลายล้านบาท และยังตรวจสอบพบว่ามีบัญชีม้าด้วยนะคะเป็นบัญชีของผู้เสียชีวิตท่านหนึ่งซึ่ง
อันนี้คือข้อที่ห้านะ
เป็นดาบตำรวจค่ะเป็นในดาบตำรวจอยู่ที่หนองปรือกาญจนบุรีเสียชีวิตไปแล้ว
พันตำรวจโทวิทูลเคยเป็นสารวัตรโรงพักหนองปลือมาก่อน
แล้วดาบตำรวจท่านนี้เสียชีวิตปริศนาปรากฏ
แต่ยังมีการทำธุรกรรมในบัญชีต่อ
โอนเงินเข้าแล้วก็ถอนเงินออกเนี่ยหลักเป็นแสนนะคะ
โดยที่
พันตำรวจโทวิทูลมากับแอมเมื่อเดือนมิถุนายนปีหกสี่แล้วก็กำชับไม่ให้ส่งพิสูจน์หรือว่าให้ข่าวใดๆ
อันนี้ ห้าข้อด้วยกันที่นำมาซึ่งตำรวจมีความเชื่อแล้วขอศาลออกหมายจับแต่ในข้อหาเกี่ยวกับยักยอกก็คือเรื่องเงิน ข้อหาเกี่ยวกับฉ้อโกงและข้อหาเกี่ยวกับทะเบียนรถก็คือทะเบียนปลอม ใช้เอกสารปลอมเนี่ยน้องไบรท์
ปลอมแปลงเอกสาร
ขณะที่อันนี้ยังไม่ยืนยันแต่แหล่งข่าวบอกทำนองว่าจริงๆไม่ใช่แอมเท่านั้นที่ติดการพนันออนไลน์
ทั้งสองคนเลยค่ะทั้งพันตำรวจโทวิทูลทั้งแอมติดการพนันออนไลน์ทั้งคู่แล้วก็มีการโอนเงินไปจ่ายค่าติดหนี้พนันออนไลน์นี่ก็อาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ต้องก่อคดีแบบนี้ต่อเนื่องนะคะ
หรือไม่เมื่อวานนี้หลังจากปรากฏเป็นข่าวว่าศาลอนุมัติหมายจับ ตัวพันตำรวจโทวิทูลขับรถออกจากบ้านพักในเมืองนครปฐมแล้วเข้ามอบตัวรับทราบข้อกล่าวหาเองเลย
ที่โรงพักเมืองนครปฐมมีตำรวจนับสิบนายเลยนะคะเข้าไปอยู่ในห้องผู้กำกับโรงพักเมืองนครปฐมประมาณเกือบชั่วโมง
ใช้เวลาไปชั่วโมงกว่าๆตำรวจคุมตัวออกจากโรงพักเมืองนครปฐมโดยพันตำรวจโทวิทูลไม่พูดอะไรนะ
แล้วก็ถูกนำตัวขึ้นรถตำรวจขับมามุ่งหน้าสโมสรตำรวจค่ะ
พี่คะวันนี้สอบถามเป็นไงบ้างคะพี่เรื่องคดีเป็นไงบ้างอะคะเรื่องฉ้อโกงเป็นไงบ้างคะพี่วันนี้ได้คุยอะไรกับใครบ้างไหมคะ มีอยากมีอยากจะพูดอะไรบ้างไหมคะ
ท่านผู้ชมฮะ บ่ายสามโมงสิบนาทีคุมตัวมาถึงสโมสรตำรวจ อดีตรองผู้กำกับผมเรียกว่ารองออฟกันแล้วกัน
ค่ะ
น้องไบรท์อันนี้เรียกตามรองโจ๊ก
ชื่อเล่นชื่อออฟ ค่ะ
ชื่อออฟท่านผู้ชมฮะ เมื่อมาถึงนักข่าวพยายามจะถามอีกว่ามีอะไรชี้แจงหรือไม่ประการใดเครียดไหมหนึ่งสองสามสี่ห้าก็ไม่ตอบอะไรฮะ
ท่านรองครับ ประเด็นที่ท่านรองไปอุดรนะครับเอารถของแด้ไปจำนำจริงเหรอครับ
ท่านรองมีส่วนรู้เห็นอะไรกับคุณแอมไหมคะ
มีส่วนเกี่ยวข้องกับการรู้เห็นไหมครับผมรู้พฤติกรรมของแอมมาโดยตลอดไหมฮะ อธิบายที่บอกว่าไปอุดรนะฮะเอารถของแด้เอารถของแด้ไปจำนำนะครับผมจนนำไปสู่การออกหมายจับอันนี้ท่านรองจะอธิบายเรื่องนี้ยังไงฮะท่านรอง
ชี้แจงอะไรไหมคะรองคะ
พูดหน่อยครับพูดหน่อยครับพี่
รองอยากชี้แจงอะไรไหมคะสำหรับข้อหาค่ะ
เห็นมีข้อมูลบอกว่าท่านรองเนี่ยรู้เห็นการกระทำของแอมมาโดยตลอดเหรอฮะท่านรองครับ
รองคะรองอยากชี้แจงข้อหาอะไรไหมคะ
นี่มีการฉ้อโกงกันจริงไหมฮะท่านรองฮะท่านรอง
รองคะ
ร่วมการฉ้อโกงไหมฮะยักยอกทรัพย์ไหมครับ อธิบายได้นะฮะอธิบายได้นะครับ
สีหน้านักข่าวบอกเรียบเฉย ขณะที่ทุ่มสี่สิบนาที รองสุรเชษฐ์หักพานเดินทางมาที่สมาคมพนักงานสอบสวนเข้าไปสอบปากคำด้วยตัวเอง เป็นภาพที่รองโจ๊กนี่ฮะ ให้บันทึกภาพชั่วครู่ เป็นภาพแบบนี้ เพื่อจะเริ่มต้นกระบวนการสอบปากคำหรือถามไถ่เพิ่มเติมซึ่ง รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติสุรเชษฐ์ก็เชื่อว่าน่าจะยอมพูดความจริงมากขึ้นหรือไม่ประการใด
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ออกนะ โอเคยังได้นะ
รองสุรเชษฐ์บอกในเวลาต่อมาผมประมวลง่ายๆเลย ยืนยัน ไม่ได้ประกันแน่ ในชั้นพนักงานสอบสวนด้วย แล้วขั้นตอนกระบวนการหลังจากนั้นก็จะไปส่งศาล ฝากขังแล้วก็จะคัดค้านการประกันตัว ถึงแม้ว่าข้อหาจะยังไม่มีข้อหาร่วมวางแผนฆ่ากับแอมนะแต่รองสุรเชษฐ์บอกได้เข้าเรือนจำนครปฐมอย่างแน่นอน
ค่ะ
ขณะที่วันนี้ รองผบตรซึ่งได้รับมอบหมายให้เป็นหัวหน้าชุดควบคุมคดีนี้เพราะ คดีทั้งหมดเนี่ยน้องไบร์ทน่าจะสิบสี่รายที่ตกเป็นเหยื่อ
ค่ะ
สิบสามตายหนึ่งรอดแต่มีคดีความเนี่ยสิบห้าหมายจับแล้ว รองสุรเชษฐ์จะเข้าไปสอบปากคำแอมเพิ่มเติมด้วยตัวเองน่าจะเป็นวันนี้นะน้องไบร์ท
ในเรือนจำนะคะ
เข้าไปในทัณฑสถานหญิงกลาง จะไปสอบหลังจากที่เวลามันผ่านมาขนาดนี้ ยืนยันปฏิเสธมาตลอดเนี่ย แล้วจะให้การมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปหรือไม่ประการใด ถ้าเสียงมีตรงไหนต้องบอกพี่มานะเพราะพี่ใช้ประมวลเอา ท่านผู้ชมฮะ ข้อต่อมา เราไล่ย้อนมาผบตรเมื่อวานนี้ เรียกทุกหน่วยงานเลย ตั้งแต่กองปราบกับท้องที่ต่างๆซึ่งไปมีคดีปรากฏอยู่เนี่ยต้องไป ให้มาประชุมร่วมกันผบตรพลเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสเรียกประชุมคณะทำงาน ซึ่ง ต้องการให้หลักฐานไปในทิศทางเดียวกันให้แน่นหนา เนื่องจากผู้ต้องหาแอมยังให้การปฏิเสธและต่อสู้คดี สั่งโอนทุกคดี ไม่ว่าจะอยู่ในท้องที่ไหนนครปฐมโรงพักไหนกาญจนบุรีโรงพักไหนราชบุรีโรงพักไหน ให้โอนสำนวนทุกคดีมาที่กองปราบ เพื่อให้อยู่ในเขตอำนาจของศาลอาญาน้องไบรท์ เพราะฉะนั้น ทุกคดี ก็จะส่งศาลอาญาให้ตำรวจกองปราบดำเนินการ ขณะเดียวกัน ในช่วงเวลาที่ผบ.ตร.มาประชุมอยู่ที่ส่วนกลาง รองโจ๊กสุรเชษฐ์หักพานไปกาญจนบุรีในช่วงสาย ยืนยันเป็นอันชัดเจนว่า ศพทั้งหมดสิบสี่ศพ ออกหมายจับแล้วสิบสามศพ จะแจ้งข้อหาในเรือนจำแอมในวันนี้เนี่ยสิบสามคดี เพราะฉะนั้น สุรเชษฐ์หักพานบอกแอมคงอยู่ยาวแล้วล่ะในคุกเนี่ย
ไม่ได้ออกมาแล้วนะคะ
นั่นแหละฮะท่านผู้ชม ขณะเดียวกัน ที่น่าสนใจ รองสุรเชษฐ์ยืนยันว่าผลตรวจยาออกมาครบหมดแล้ว สิบสี่รายสิบสามศพรอดหนึ่ง เป็นไซยาไนด์ทั้งหมดครับ
โดยพบไซยาไนด์ทั้งในรถของแอมแล้วก็รถ Honda Civic ของรองผู้กำกับซึ่งเป็นอดีตสามีซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าตกใจนะคะแล้วก็ยังพบเพิ่มอีกในรถของนายตำรวจอดีตสามีโดยที่รถคันนี้แอมก็ใช้ด้วย
นี่
มันอยู่ในแคปซูลค่ะ
ที่บอกว่าเป็นยาสมุนไพร
คือพอแกะดูข้างในปรากฏว่ามันเป็นไซยาไนด์ทั้งหมดนะคะ
เพราะฉะนั้น ผู้ที่เกี่ยวข้องก็อย่างที่ว่านำมาซึ่งหมายจับเพราะไอ้ไซยาไนด์มันอยู่ในรถที่อดีตผู้กำกับอดีตรองผู้กำกับใช้ด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อดีตสามีเนี่ย
ค่ะ
รองอ๊อฟอ่ะ
ค่ะ
แล้วก็รวมถึงรถที่แอมใช้
ค่ะ
แล้วก็รวมถึงแคปซูล แม้กระทั่งแคปซูล ที่ไปเก็บจากบ้านพี่สาวเนี่ยน้องไบร์ท
ก็มีไซยาไนด์อยู่เหมือนกันค่ะ
ท่านผู้ชม
ของของสามีแอมเนี่ยนะครับนะอดีตสามีที่เป็นรองผู้กำกับเนี่ยก็จะมี ที่รถคันนี้แอมก็ใช้ด้วยนะครับก็จะมีแคปซูลยาที่บอกว่าเป็นยาสมุนไพร แต่เมื่อแกะออกตรวจแล้วเนี่ยแปลว่าสมุนไพรทุกอันที่เป็นแคปซูลเนี่ยมีไซยาไนด์หมด ผมดูแล้วนะครับนะจากการตรวจสอบนะต้องมีคนแนะนำนะเพราะทุกครั้งที่มีการก่อเหตุแอมเนี่ยจะก่อเหตุวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะหลังก่อเหตุก็จะต้องไปต่างจังหวัดนะแล้วก็รุ่งขึ้นถึงกลับ เพื่ออะไรครับเพื่อลบล้างเรื่องถิ่นที่อยู่ นะครับอันนี้ต้องมีคนสอน นะไอ้วิชาวิชาสอบสวนแบบนี้ต้องมีคนสอน นะครับอ่าถ้าไม่มีคนสอนเนี่ยทำอย่างนี้ไม่ได้ นะครับนะ
ท่านผู้ชม เดี๋ยวกลับมาว่ากันต่อเพราะจริงๆไม่หยุดไม่หยุดอยู่ที่สิบสี่รายที่เป็นเหยื่อ สิบห้าแน่ๆผมมามาจากไหน รองสุรเชษฐ์บอก ทรายในพื้นที่สน.ทองหล่อกลับมาจากต่างประเทศแอมทำทีไปรับแล้วเสียชีวิตปริศนา รองโจ๊กบอกภายในวันที่แปดพฤษภาสรุปแน่ๆแล้วเชื่อว่าใช่ ไปอีกหนึ่งเหยื่อเดี๋ยวกลับมาฮะ